สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อันก็จะพาทุกคนมาทำเฟรนช์โทสต์ซึ่งอยากจะบอกว่าง่ายมากๆ วัตถุดิบตัวสำคัญเลยนะ ที่เราจะใช้คืออะไรคะพี่นิด
ขนมปังค่ะ
<laughs> เราจะใช้ขนมปังฟาร์มเฮาส์ซื้อจากเซเว่นนะคะ ขั้นตอนไม่ยากเลยทุกคน ก่อนอื่นเราจะมานำส่วนผสม <coughs> มาผสมกันก่อนดีไหมคะ อันดับแรก เราจะใช้ไข่ไก่สองฟองนะ <laughs> ใช้ตะกร้อมือคนๆนะคะ และหลังจากนั้นใช้เกลือ ไม่ต้องกังวลเรื่องสูตรเช่นเคย เดี๋ยวอันปักหมุดไว้ให้ หลังจากนั้นใส่นมเมจิลงไป เสร็จแล้วนะ พี่พิมพ์ง่ายไหม
ง่ายมากครับ
พี่พิมพ์ต้องเอาไปทำให้แฟนทานนะ อ่า เป็นแบบนี้นะคะ คือได้แล้ว หลังจากนั้นในส่วนของไส้นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นไส้เค็มใช่ไหม เราก็จะมีแฮมนะคะ แล้วเราก็จะมีชีส เวลาเราทานนะคะ มันก็จะแบบอร่อยอร่อยเยิ้มๆ วิธีการทำไม่ยากเลย อันนะคะ เป็นคนที่ขนมปังเวลาอันจะทานอ่ะ อันชอบตัดขอบอ่ะ ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนอันไหมอ่ะ เวลาเราตัดขอบแล้ว เฮ้ยหอมมาก เราตัดขอบขนมปังแล้วเรารู้สึกว่ามันน่ากินอ่ะ ขอตัดขอบก่อนนะ เฮ้ย ขอ ขอ ขอแบบมีดฟันเลื่อยหน่อยได้ปะ เอาแผ่นนี้ดีกว่า นี่ ถ้าใครไม่ตัดขอบก็ได้นะ เพราะว่าอันน่ะชอบตัดขอบ เห็นไหม ขนมปังตัดขอบกับไม่ตัดอะค่ะ มันจะต่างกันมากเลยนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตัดขนมปังแต่เราจะไม่ให้มันขาด ทำไงดีถึงจะไม่ขาดเนี่ย นี่เลย อ่ะ มันจะเป็นรอยแบบนี้ เห็นไหมคะ มันไม่ขาด อีกนิดนึง นี่ เห็นไหม มันจะเป็นรอยแบบนี้ แต่มันไม่ขาดนะ แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ อันจะทำแผ่นเดียวก่อนเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราเองก็จะเอาขนมปังที่เราได้ตัวนี้นะคะ มาชุบกับไข่ พี่พิมพ์ทำได้ยัง
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้ว <laughs> ทำไมเป็นง่ายจังอะ พี่พิมพ์เป็นแล้ว พี่นิดทำเป็นไหม
เป็นค่ะ
นี่เราไปทำให้แม็กกี้แกโอ้ หลังจากนั้นนะคะ อันจะเปิดเตาแก๊สก่อนนะ แล้วเราก็จะใช้ไฟประมาณไฟ ไฟกลางๆนะคะ ไฟแรงเกินไปมันจะไหม้นะ เราก็กระทะกระทะแบบมันจะ อันนี้ เราจะเอาเนยมาใส่ก่อน นี่ นิดมันชอบกินจริงเหรอ
ใช่ค่ะชอบกิน breakfast อาหารเช้า
อ๋อ พี่พิมพ์เขาชอบเบรคฟาสต์
จริงๆแล้วของนิดน่าจะกินฝรั่งไปแล้วแหละ
อะไรอะไรอะไรอ่ะอนุญาตให้ทำให้มันทานก็ได้หนึ่งชิ้นวันนี้ โอเคไหม พอได้แบบนี้นะคะ เรานะคะก็จะเอาตัวนี้ ทำไมเขาชอบกินนะพี่นิด
ชอบอยู่แล้วค่ะถ้าเป็นชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ มันจะขาดไหมพี่นิดพี่ตู่
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราชุบแล้วเราค่อยอ่าโอเค
เจ๊อาจจะชุบ เออใช่โอ้ย พี่ตู่มันขาดว่ะ
ไม่ขาด โอ้ยค่ะ เบาไฟอีกนิดนึง
โอ้ย พี่นิดอนุญาตให้ ทำให้แม็กกี้กินหนึ่งชิ้น โอเคไหม จะชอบไหมล่ะ
ชอบค่ะ
เขาชอบเหรอพี่นิด
ใช่ค่ะ
ชอบเบรคฟาสต์เหรอ ชอบชอบแบบว่า ประมาณนี้นะ ทุกคนค่ะห้ามทำแบบว่า มันจะอันนี้นะคะ ไฟแรงเกินไปไม่ได้นะ อุ้ยสีมันเริ่มได้แล้วนะพี่ตู่
ใส่ใส่ไส้อะไร
นี่นะคะ พอเป็นแบบนี้ทุกคนทุกคนจำได้ไหมตอนที่ตอนที่หั่นนะคะหั่นแล้วมันไม่ขาดใช่ไหมเราค่ะต้องเอาที่ด้านที่ไม่หั่นนะพอได้แบบนี้นะคะอันเองก็จะใช้
แฮม
แฮมหนึ่งแผ่น ประมาณนี้เนาะ
แผ่นหนึ่งแผ่นที่สอง
เดี๋ยวนะแล้วพอหั่นฝั่งไหนวะลืม เดี๋ยวนะ ฝั่งไหนพี่นิด เฮ้ยมันไม่มีรอยแล้วอะ เอารอยไปไหน
ฝั่งยาวนี่แหละค่ะ
จริงเหรอตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่
เราจะตัดแฮมประมาณเอ้ยจริงๆต้องตัดสี่ชิ้นก็ได้นะพี่ตู่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยทำได้ไหม
ด้านโน้นด้านโน้นค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เออเออนี่ไงแบบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ชีสหนึ่งแผ่นเลย ทุกคนทำได้ไหม พี่พิมพ์พี่พิมพ์ดูพี่พิมพ์ทำได้ไหม แล้วถ้าใครทำได้หรือไม่ได้ยังไง คอมเมนต์มาแล้วพี่พิมพ์เนาะ ชีสแข็งมาก
ใช่ค่ะ
แบบนี้ได้เนาะ หุยพี่นิดเยอะมากเลยอ่ะ ทับอีกรอบหนึ่ง ได้ไหม อุ้ย
ไม่หั่นไปด้านเดียวกันเหรอคะ เวลาเราม้วนมันจะยากโอเค
ทุกคนอันกลัวอันหันหันไม่ได้เลย พอประมาณนี้นะคะ ทุกคนขา ตอนนี้กำลังคิดว่าจะหั่นยังไงวะ มันใช่หรือเปล่าอ่ะพี่ตู่ เออ ใช่ไหมอ่ะ พี่พีมรู้สึกว่ามันใช่หรือเปล่าลูก ไม่ได้อยู่พี่นิด เออมันใช่ป่ะนิด
ใช่ค่ะ อ่าประมาณนี้ค่ะจริงๆแล้วเราใส่แค่สองแผ่น
มันได้ป่ะพี่นิด เห็นทุกคน อ่ะ ทุกคนค่ะทีนี้นะคะ เราได้แล้วใช่ไหมคะ เขาเรียกอะไรนะพี่ตู่ เฟรนช์โทสต์
เฟรนช์โทสต์
แล้วอยากจะบอกว่ามันทำง่ายมากๆเลย ทุกคนอย่าลืมเอาไปทำให้สามีเราทาน หรือแฟนเราทานนะคะ แบบนี้ได้แล้วใช่ไหม โอ้โห พี่พิมพ์น่ากินมาก เยิ้มๆเลยพิมพ์ เราตัดแบบไหนดีพี่ตู่
หั่นเป็นแว่นๆก็ได้ค่ะ
นี่เนาะ นี่เนาะ
ค่ะ ให้มันใหญ่หน่อย
อื้อหือ โอ้ย โหพี่นิด ชีสเยิ้มๆเลยอ่ะ
ตอนนี้กำลัง
โอ้ ยดู น่าทานมาก แบบนี้นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฟรนช์โทสต์ของเรานะคะ ถ้าใครนะคะอยากใส่ซอส หรืออยากใส่แบบไหนก็สามารถที่จะราดได้เลย แต่ที่สำคัญคือหอม ขอ ขอซ่อมหน่อย ที่สำคัญคือ พี่พิมพ์มันหอมมากอะ นี่เลยมา
อืม
โอ้โห พี่พิมพ์ดู ว้าว สำหรับคลิปนี้นะคะ อันก็ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเมนูนี้เป็นเมนูที่เราไม่ใช้เตาอบ ไม่ต้องใช้เครื่องตี อันเชื่อว่าทุกบ้านทำได้แน่นอน สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย วู้